สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เต่านะครับ เต่ามหาลาภนะครับ ของหลวงปู่หลิวนะครับ ปี 2536ครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ องค์นี้นะครับ ผิวขององค์พระนะครับ จะออกเขียวๆนะครับ สภาพเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูให้ดูนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สภาพเก็บจริงๆนะครับ องค์นี้ สวยเดิมจริงครับ นี่นะครับ มหาลาภตรงนี้นะครับ เนื้อนวะ สวยจริงๆนะครับ องค์นี้เก่าเก็บ สวยเดิม ไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ พระองค์นี้นะครับ ผมก็ได้เช่ามาจากพี่เก่งนะครับ พี่เก่งและกระบังนะครับ ก็ได้ขอแบ่งมานะครับ พี่เก่งก็ แบ่งมาให้นะครับ1องค์นะครับ ก็ดูยังไงนะครับ ก็ เป็นผมนะครับก็จะดูตรงโค้ดนะครับโค้ด อุนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ในโค้ดอุนะครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งนะครับ วิ่งเฉียงไป เนี่ยเฉียงไป นะครับ ต่อลึกๆนะครับ ถามว่ามีต่อโค้ดไหมของปลอมก็มีนะครับ เพราะตอนนี้ของเก๊เยอะมากเลยนะครับ ดูสภาพนะครับ สภาพเก่าเก็บ นี่นะครับ เป็นพระนอนหิ้งจริงนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ นี่ครับ ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ยังแบบสภาพเดิมเลยนะครับ ไม่มีสึกนะครับ สวยงามมาก ดูตรงหูนะครับ หูเหรียญ เต่ารุ่นมหาลาภนะครับ ก็มีความเชื่อว่า ทำมาค้าขายนะครับ โชคลาภนะครับ คล่องตัวนะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ผมไปซื้อของนะครับ ก็ได้เห็นพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ขายกับข้าว แขวนเต่านะครับ ของหลวงปู่หลิวเลี่ยมทองนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับ ถือว่าเลี่ยมเสร็จแล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับ เลี่ยมทองขายดิบขายดีมากเลยครับ ลูกค้ายืนต่อคิว รอซื้อของกันเยอะเลยนะครับ อันนี้มาดูนะครับข้างเหรียญ นี่นะครับ สังเกตตรงรอยตัดนะครับ ตรงมุมนี้ นี่ข้างเหรียญ ขอบตัดนะครับ ขอบตัด ก็ช่วงนี้นะครับห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองนะครับ ก็เพิ่งหายจาก ติดเชื้อมานะครับ เชื้อโควิดนะครับ ไปพักตัวนะครับ อยู่ในโรงแรม ก็ติดจากที่ทำงานนะครับ ปัจจุบันนะครับ เราก็ไม่ทราบเลยนะครับ ว่าใครติดใครได้รับเชื้อมานะครับ เพราะว่าคนที่ติดมานะครับ เขาก็ ยังไม่รู้ตัวนะครับ แล้วผมก็ไปทำงานกับเขานะครับ ก็ได้รับเชื้อมาด้วยนะครับ อาการที่ผมเริ่มเป็นก็จะมีอาการมีไข้นะครับ เจ็บคอ แต่อาการเจ็บคอเนี่ยมันจะมาก่อนนะครับ มาก่อนแล้วก็ มีไข้ขึ้นนะครับ พอไข้ขึ้นสักพักนึงก็จะมีอาการไอนะครับ แล้วก็มีเสมหะสีเขียวๆนะครับ ก็ไปพักรักษาตัวมานะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ จะทำอะไรจะซื้อของอะไรก็ต้องจะหยิบจะจับอะไรก็ต้องคอยดูนะครับ เอาสเปรย์นะครับ ฉีดล้างมือตลอดนะครับ นี่นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบปิ้นๆขึ้นมานะครับ นี่ครับปิ้นๆอย่างนี้ ถามว่าของเก๊มีไหมครับ ก็มีนะครับ ของเป็นปิ้นแต่มันไม่เหมือนครับ เนี่ยจะปิ้นขึ้นมานะอันนี้หูเจาะ ขอบเป็นปิ้น ปิ้นรอบๆเลยครับ ปิ้นรอบๆ องค์นี้สวยงามมากนะครับ สภาพเดิมดีจังนะครับ ขอบปิ้นๆลงมานะครับ ปิ้นๆรอบๆสภาพเก่าเก็บจริงๆนะครับ เนื้อนวะพายเงินนะครับ ที่เก่งบอกว่าเป็นเนื้อนวะพายเงิน ออกเขียวๆนะครับองค์นี้นะครับ ออกเขียวๆ ก็ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ